เอหิตาตะปิยพุตะปุเรถะมะมะปารามิงหัตถยังเมพิสินเจถะกโรถะเอหิกุมารามะมะนะมะพะทะเพียงนดอ่ะถือมะพร้าวสาธุ
น้าเปียกจ้า
ลองขอพรเลยครับน้าเปียกนี่อยู่ในกุฏิหลวงพ่อกวยตลอดนะครับ ตลอด
อื
ตลอดเวลาเลย
ม
จนหลวงพ่อสิ้นนะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ในความความครอบครองของผม แล้วตอนนี้
ค่ะ
สั่งสมบารมีถึงขั้นสุด เราจึงสร้าง
อ๋อ ค่ะ
กุมารทองที่ยิ่งใหญ่
น้าเปียก
แล้วก็บอกว่าขลังอีกรูปหนึ่งอีกแบบหนึ่งในสยาม
เพื่อที่ให้น้าเปียกเนี่ยได้ออกมาสร้างบารมี
ช่วยคนบารมี
ช่วยเหลือลูกหลาน
ใช่ครับ
นะ
ใช่ครับวัตถุประสงค์นะ ถ้าเกิดว่า ยอดดีหรืออการตอบรับที่ดี จะประดิษฐานในสถานที่เหมาะสม
อื
นี่คือวัตถุประสงค์ของผมที่จะทำ
มเพื่อที่จะให้คนเนี่ยได้ไปกราบไหว้น้าเปียกด้วยนะคะค่ะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ใช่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 ครับ สาธุครับ
ขอให้บารมีน้าเปียกนะคะช่วยให้งานของคุณต้อมสำนักจันทร์นะคะสำเร็จสำเร็จนะคะร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
สาธุสาธุสาธุครับ
ค่ะ
ก็ฝากด้วยครับ
ค่ะและท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะจองกุมารทองน้าเปียกชื่อรุ่นอะไรนะคะ
น้าเปียกกุมารทองในกุฏิหลวงพ่อกวย
ค่ะ
นี่เลย
สามารถสั่งจองได้นะคะตาม เบอร์โทรศัพท์นะคะ ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะคะจะมาหาที่คุณต้อมสำนักจันทร์หรือว่าจะไปหามดได้ที่ชมรมพระเครื่องสุขสยามนะคะหรือว่าจะเป็นศูนย์จองชั้นนำทั่วประเทศ
ครับผมจำนวนจำกัดนะครับ
นะคะ จำนวนจำกัดไม่ได้สร้างเยอะนะคะน้าเปียกนี่ไม่ได้สร้างเยอะ
บางรายการหมดแล้วไม่ได้เยอะ
สตะ
โลหะหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
สตะโลหะหมดแล้วด้วยนะคะตอนนี้ก็จะมีเนื้ออื่นๆราคาไม่แพงค่ะราคาถูกสุดอะสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองนะคะจับต้องได้วันนี้ขอบคุณน้าเปียกเอ้ยขอบคุณน้าเปียกขอบคุณพี่คุณต้อมมากสวัสดีค่ะต้องขอบคุณน้าเปียกด้วยนะคะที่วันนี้ที่มีโอกาสได้เจอ
ไม่แพงไม่แพง ใช่ครับใช่ครับ <laughs> ครับ ขอบคุณมากคุณนศครับขอบคุณครับคุณนศครับ ตัวจริงๆตัวเป็นๆ
คุณต้อม ใช่คุณต้อมด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ